พบกับ ปูวัน
也答。
รายการไม่ถามอยากตอบอาจารย์บีและอาจารย์สู้คณะศิลปศาสตร์สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์
สวัสดีค่ะ
大家好，
พบกับพวกเราในรายการ 不问也答ไม่ถามอยากตอบ
不问也答。
ค่ะอาจารย์บีอาจารย์บีเห็นสิงตงเตี้ยนหยวนหนูไหมคะ
อาจารย์หมูเขาถ่ายรายการกันอยู่ค่ะ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เอาไหนๆก็มาแล้วก็ช่วยถ่ายเท้าหน่อย
โอเคมาช่วยกันถ่ายมาช่วยกันถ่ายมา
อ๋อโอเคได้เลยค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดีครั่บอ๋อเอออันนี้หนูเมื่อกี้ยายยืมอะไรนะครับ
อ๋อสิงตงเตี้ยนหยวนนะคะ
อะ
行动电源
Power bank ไงคะ
อ๋ออ๋อ充电宝
อ๋อ แสดงว่าที่จีนกับไต้หวันนะใช้ไม่เหมือนกันเนาะอย่าง
อืม
อืม
งั้นวันนี้ไหนๆอาจารย์หนูก็มาแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ที่จีนกับไต้หวันใช้ไม่เหมือนกันดีกว่าดีไหมคะ
ดีค่ะ
อืม
อ๋อเออหนูพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
อืม
ที่คำแรกนะคะก็คือเจียวท่าเชอ
脚踏车
ก็จักรยานไงคะ
อ๋ออ๋อ自行车
อื
อืม
มเอ่อแล้วอย่างมอเตอร์ไซค์ล่ะคะใช้คำว่าหมูถั่วเชอเหมือนกันหรือเปล่า
เอาถ้าเกิดว่าที่ไต้หวันเราจะเรียกว่าจี้เชอนะคะ
嗯，机车
อืม
แล้วก็หรือว่าแท็กซี่ก็จะเรียกว่าจี้เฉิงเชอ
计程车啊เออที่จีนส่วนใหญ่จะเรียกว่า出租车แต่ว่า
อือหือ
อืม
ก็มีบางที่เรียกว่า计程车เหมือนกันครับ
อ๋อทีนี้คำศัพท์เกี่ยวกับยานพาหนะค่อนข้างแตกต่างกันเลยเนาะแล้วก็แล้วอย่างเรื่องอาหารการกินนะคะ
อืม
อย่างบีจำได้ตอนที่ไปไต้หวันครั้งแรกอะจะเอาอาหารกลับไปกินที่บ้านอะเขาไม่ได้ใช้คำว่าใต้โจกเขาใช้คำว่าไหว้ใต้ใช่ไหมคะ
อ๋อ外带
ใช่ค่ะ
แล้ว แล้วถ้ากินที่ร้านนะครับเรียกว่า在这吃หรือ堂食เหมือนกันไหมครับ
อ๋อถ้าเกิดว่ากินที่ร้านเราจะเรียกว่าเนยยงค่ะ
内用
เนยยง
内用ที่ที่จีนส่วนใหญ่จะหมายถึงอย่าใช้ภายในมากกว่าครับ
เออ ใช่ <laughs> ค่ะแล้วเออถ้าเป็นพวกพนักงานเสิร์ฟอย่างเงี้ยเราใช้คำว่าฝูเหยียนเหมือนกันหรือเปล่าอะ
อืมถ้าเกิดว่าที่ไต้หวันนะคะจะเรียกว่าเซียนเซิงหรือไม่ก็เสี่ยวจี
先先生小姐
อืม
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูขี้เกียจเรียกหนูก็不好意思不好意思เรียกพนักงานมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
OK，不好意思，小姐，给我来杯水，我要内用。
อาจารย์ตัว อาจารย์ตัวอาจารย์หนูเขาเป็นแขก
不好意思，不好意思。
แล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการหนีเวิร์นวอตาถามมาเราตอบได้ทุกวันจันทร์สัปดาห์ที่หนึ่งของเดือนค่ะ
你问我答และรายการ不问也答ไม่ถามอยากตอบได้ทุกวันจันทร์ที่สามของเดือนนะครับ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ
下期见，拜拜。
บ๊ายบา ย
เออแล้วพ่อแบงค์ของหนูอะค่ะ
ผมไม่รู้
ไม่มีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดสาระดีๆจากคณะเรานะครับ